สวัสดีค่ะพบกับเม้งแดง ชาแนลนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้พาหายเยี่ยงเฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง
ยามมื้อแลง
หลังจาก ฝนเซาตกแล้วค่ะยามมื้อแลงจ้า มาจ้า
มาครับเก็บกันเลยครับ
มา
เร่งเครื่องครับมื้อนี้ย่านฝนตกอีกครับมื้อนี้
จุ่มใหญ่ๆไซส์โตๆ
จุ่มใหญ่ๆครับ เสียงฝ่าห้องไม่แล้วครับ ไป แหกมันครับผม
น้ำหยน้ำหย
มื้อนี้มาในสุดฤดูฝนครับ
จุ่มไหม
<laughs> ย่านฝนครับใส่ไว้ก่อน ไปพี่น้องลุยกันเลยครับผม มาครับเก็บเห็ดไข่ครับดอกหนึงครับ ดอกเทาแล้วครับผม ฝนตกใส่ใส่ได้อยู่ครับ ไป ดุดปลาครับ มาครับพี่น้องเก็บเห็ดแป้งกันครับ
เก็บให้หมด
เก็บให้หมดครับผม โอเคครับผมไป
แป้ง
มาครับมาครับหนูแดงพ่อครับ ไป เปิดเปียดเดือดเติด โล่งๆเอา
ลงเลย ดึงขาอุ้ย ขาอ่ะ
สวยครับ
สวยงามแฮะ
ลุยต่อเลยครับบาดนี้ อีกจุ่มนึงแล้วครับ
เงินบ่โอ้บ่แม่นเฮ็ดเมา
เห็นบ่ เห็ดเบียร์ กินบ่ได้ตีบัดนี้ เอา หาเอาไม่กันสัน ของเมากับมาบวกกันเลย ไปครับพี่น้อง นะครับ
อันนี้ของแท้เด้อ
นี่ของแท้ครับบัดนี้
บ่เมา
บ่เมาครับต้นนี้กินได้ครับ
เอ้ยเบิ่งขา นี่จ้า
ไป
เห็ดไค
สวยๆครับ ครับบังโพ่นครับ นูนแดงพอจุ่มสวยๆครับ
อืม
เอา สวยครับผม
นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง
ไหน เอาเก็บเลย โอเคไป ฝ้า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 ห้อง มาจุ่มหนึ่งมา โอเค มาเก็บ เก็บแบบเร่งด่วนไปครับ
นี่จุ่มไงจุ่มไง
ใส่ใส่ใส่
นี่
คือเห็นเนาะคือบ่เห็นเนาะ
จุ่มจุ่มหนึ่งอยู่พูดอยู่ข้างในอีก
เอาเก็บก่อน จุ่มหนึ่งก็สวย
จุ่มนี้กัน
โอ้สวยครับ ข้างในอีกครับ
อาจจะไม่เสียงขวกขาขวกขาแน่
<laughs> สุดฤดูฝนครับ เดี๋ยวได้หาเบิ่งดีๆกัน มาสิบ่เข้าเลยเด้อนี่
มีจุ่มหนึ่ง
ฮะ
จุ่มหนึ่ง
อีกจุ่มหนึ่งนะมา มาสิบ่เข้ากับพ่อครับสวยครับบัดนี้จุ่มนี่ ดอกจุ่มสวยๆเอา ไป หาครับบัดนี้ลุยครับบัดนี้ ฝนก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง มืดตึ๊บครับบัดนี้ เริ่มมืดมาแล้วครับฟ้าก็ฮ้องครับผม อาจจะได้กลับบ้านเร็วแล้วครับมื้อนี้
จ้ามื้อนี้ได้พ่อปนอยู่จ้าพี่น้อง
ครับผม
ฝนไล่จ้า เนี่ยได้พ่อปนค่ะมีแต่เห็ดไข่ล้วนๆจ้าพี่น้องจ้า
เดี๋ยวพอปนครับ พอได้อยู่ครับ
ฝนมืดมากแล้วค่ะ
เดี๋ยวปนหนึ่งครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องฝนไล่ละค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปให้ได้เด้อค่ะขอบคุณถูกไลค์ถูกแชร์ถูกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้องค่ะขอไปเป็นกำลังใจให้หนูแดงกับบ่าวเม้งเด้อจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ
เอา ครับผมสวัสดีครับ
ฝนมืดมาแห้งละ
หาต่อบ่ได้แล้วครับ มืดมากแล้วครับผม เสียงฟ้าฮ้อง ย่านครับย่านฟ้าคือกันล่ะครับผม มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม